สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กแนะนำตัวกันนะคะหนูนี่ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกว่าเป็นคนที่ น้ำหนักขึ้นง่ายเนาะแล้วก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับพวกสมุนไพรก็ชอบนะคะ เป็นของไทยแล้วก็ทานง่ายรสชาติอร่อย ก็ เริ่มจากทานตัว F4 นะคะนี่ก็ทานวันละ2 ครั้งก่อนอาหารเช้าแล้วก็เย็นครึ่งชั่วโมงแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟโตวี่ก็ทานมาเพราะว่าบางทีเป็นคนไม่ค่อยถ่ายแล้วก็มีปัญหาเรื่องท้องผูกแล้วก็เจอตัวเนี้ย สุด love ค่ะสุด love แนะนำถ้าน้ำหนักไม่เกินมากนะคะก็ทานแค่ก่อนนอนเนาะแต่ถ้าน้ำหนักเกินมากๆก็ทาน2 ครั้งนะคะปกติน้องนี่ก็จะทานก่อนอาหารกลางวันด้วยเนาะแล้วก็ทานก่อนนอนด้วยเพราะว่าก็อยากลดเร็วๆเนาะแต่ก็แถมอีกตัวนึงถ้าเกิดใครที่ชอบอยากแบบว่า คอลลาเจนผิวใสเนาะเพราะว่าทานแล้วก็ไม่รู้ มองตัวเองไม่รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแต่ว่า สามีแล้วก็เพื่อนๆบอกว่าทำอะไรมาทำไมหน้าดูดีขึ้นอะไรเงี้ยก็41แล้วอ่ะเนาะก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง ก็ถ้าเพื่อนๆอยากแบบว่าทดลองอ่ะเนาะก็แชร์เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ในส่วนของด็อกเตอร์เป็น ผู้ผลิตเนาะแล้วก็ไว้ใจได้แล้วก็คนที่เป็น vegetarian ก็ทานได้นะคะในส่วนของ F4 นี้ก็ อยากมาแชร์ค่ะเพราะว่า เห็นทานแล้วก็เพราะว่ามีปัญหาอ้วนกันเยอะเนาะแล้วก็น้ำหนักเกินก็เพื่อสุขภาพที่ดีเนาะถ้ายังไงนะคะสนใจก็ลองกิ้งก้างกันมาที่ call center ด้านล่างเนาะบ๊ายบาย